สวัสดีครับสวัสดี FC EKA Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของการประกบคู่ฟุตบอล UCL หรือว่า UEFA Champions League นะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่ EKA Channel ยังไม่ได้พูดถึงเลยยังไม่ได้แตะถึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่หลายๆคนอาจจะรอในเรื่องของบทวิเคราะห์คลิปวิจารณ์ แต่ก็ต้องชี้แบบนี้ครับคือนับตั้งแต่ที่ผมมาอังกฤษ มาดูฟุตบอลเนี่ยตลอดทั้งวันต้องเดินทางตลอดเลย เพื่อให้โปรเจกต์ครั้งนี้มันบรรลุเป้าหมาย เดินทางเยอะพักผ่อนน้อยนะครับก็ดูเสียงผมสิฮะเริ่มเปลี่ยนแล้วสิ แต่ว่ายังไม่ได้ติดโควิดนะ เป็นแค่ไข้หวัดนะครับพักผ่อนน้อยเฉยๆเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นก็รอกันหน่อยก็แล้วกันสำหรับบทวิเคราะห์แต่ครั้งนี้มาแล้วนะครับ อยากจะพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งแมนซิตี้เชลซีและลิเวอร์พูล3ทีมดังไม่ได้เจอกันเองนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้าย เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทีมไหนมีโอกาสเข้ารอบมากที่สุด และเป็น 4 ทีมไหนครับที่จะได้เข้าถึงในรอบตัดเชือกนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ ก็ช่วยกัน support EKA Channel อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าที่นี่ EKA Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสร และขอบคุณ Suzuki
SUZUKI XL7 รถยนต์ MULTIDYNAMICCROSSOVER ตอบโจทย์ทุกการใช้ โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับสีใหม่สไตล์ TWO-TONE พร้อมไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม ท้าทายได้ทุกเส้นทาง สัมผัสและทดลองขับ SUZUKI XL7 สีใหม่สไตล์ TWO-TONE ที่โชว์รูมรถยนต์ SUZUKI ทั่วประเทศ
ไปดูกันแต่ละคู่นะครับ รอบ8สุดท้ายมีเชลซีเรอัลมาดริดแมนซิตี้แอตมาดริดลิเวอร์พูลเบนฟิก้าแล้วก็บียาร์เรอัลเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่แรกที่เราจะคุยกันถึงนะครับคือไปที่เต็งหนึ่งกันก่อน เต็งหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นี่ก็เต็งหนึ่งนอนมาตลอดตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงวันนี้ พวกเขาจะได้เจอกับแอตเลติโกมาดริดที่ผ่านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับ ตราหมีของเอลโชโรดิโกซิเมโอเน่นะฮะ คือเต็งที่ 6 ในรอบนี้ แน่นอนครับซิตี้เนี่ยปีนี้คาดหวังสูงกว่าเดิม คือปีที่แล้วเกือบแล้วนะฮะ เกือบจะได้ติดแบรนด์เป็นหนึ่งในทีมที่แชมป์ยุโรป แล้วพวกเขาพลาดนิดเดียวเท่านั้น ในเรื่องของแท็กติกของเป๊ปถูกเป็นที่กล่าวถึงนะครับ เพราะว่าคิดมากเกินไป จนกระทั่งแพ้กับทางเชลซี มาครั้งนี้passion เต็มเปี่ยม ทั้งโค้ชทั้งนักเตะต่างต้องการจะได้แชมป์ยุโรปนะครับ หลังจากที่ได้มาหมดแล้วในประเทศตัวเองแมนซิตี้แน่นอนครับ นักเตะเพียบไปด้วยคุณภาพ มีความเก่าประสบการณ์ มีความหลากหลายในตัวเอง มีความสามารถเฉพาะตัว เรื่องของมันสมองของโค้ชไม่เป็นสองรองใคร ไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัย ตัวนักเตะสามารถทดแทนกันตลอดเวลา และสิ่งที่พวกเขามีโดยตลอดก็คือในแง่ของการทำประตูที่หลากหลาย ยกเว้นว่าวันนั้นดวงแตก วันนั้นทำอะไรก็ไม่ดีไปหมด ทีเนี้ยซิตี้มาเจอกับแอตมาดริด แอตมาดริดอาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้าง ฟอร์มในลีกอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่เมื่อพวกเขาได้เล่นยุโรปเนี่ย พวกเขารู้ครับว่า 2 นัดแบบนี้จะเล่นแบบไหน แล้วเอลโชโลเอง ก็ประสบการณ์สูงมากในเวทีนี้เชี่ยวกราก โชกโชนเหลือเกิน แล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมจัด มีความเขี้ยวในตัวเอง มีแท็กติกที่ดี เป็นหนึ่งทีมที่ไม่มีใครอยากเจอ และเป็นทีมแล้วก็โค้ช ที่รู้ว่าจะเล่นกับทีมอังกฤษอย่างไรครับแอตมาดริดเจอกับทีมอังกฤษบ่อยมากนะ แล้วพวกเขาเคยชนะ อาร์เซนอล เชลซี เลสเตอร์ แมนยู ชนะหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งลิเวอร์พูลก็เคยชนะ ดังนั้นนี่คือตัวแสบเลยสำหรับรายการนี้ของทีมอังกฤษ เป็นทีมที่เขี้ยว รับดีวินัยแน่น โต้เจ็บ หน้าคมนะครับ เพียงแต่ในซีซั่นนี้หน้าของพวกเขามันไม่เหมือนเดิมไง นะฮะซีซั่นก่อนยังมีพี่เหยินแต่ซีซั่นนี้ยังขาดความคมไปนิดนึงสำหรับมุมมองผมนะ ดังนั้นถ้าวัดกันทีต่อทีผมยังมองว่าซิตี้ดูเหนือกว่านะครับ ขอแค่ว่าซิตี้เนี่ยมีสมาธิหน่อย อย่าแกว่งโฟกัสเต็มที่ในเกมครับ เพราะว่าที่ผ่านมาซิตี้ที่หลุดวงโคจรไปไม่ถึงดวงดาวเนี่ยสมาธิเนี่ยสำคัญมาก คือซิตี้โชคดีด้วยซ้ำที่เจอแอตมาดริดในปีนี้ที่ไม่เหมือนในปีก่อนๆครับ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าแมนยูดันเข้ารอบไม่ได้ เล่นในบ้านแท้ๆ แล้วเจอกับเกมรับของตราหมีที่ไม่ได้แข็งเหมือนเดิมเนี่ย มันเสียดายทันแฟนแมนยู ดังนั้นผมเชื่อว่าบทบี้กันไป 2 นัดซิตี้เอาอยู่นะ ด้วยคุณภาพต่างๆ ด้วยประสบการณ์ ความเก่งของโค้ช ความเก่งของนักเตะ ถ้าเล่น top form เข้าฝักเข้าฟอร์มซิตี้ผ่านครับ คู่นี้ผมชี้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปกันที่คู่ที่ 2 ครับลิเวอร์พูลเจอกับเบนฟิก้าหงแดงเต็ง 2 รายการนี้เบนฟิก้า เต็งบ๊วยในรอบนี้นะครับ ลิเวอร์พูลครับแน่นอนพวกเขาคาดหวังสำหรับการที่จะเป็นแชมป์ยุโรปเหมือนกัน แม้ว่าในลีกกำลังจะบี้กับแมนซิตี้อย่างเบียดกันไหล่ต่อไหล่เลย แต่รายการนี้มันก็สำคัญ พวกเขาเน้นสุดๆแน่นอน แล้วเป็นทีมที่ฟอร์มดีในช่วง 5 ปีหลังสุด ชิง 1 ครั้ง ได้แชมป์1ครั้ง ครั้งนี้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย และมีโอกาสสูงด้วยที่จะขยับตัวเองเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศ เพราะว่าการจับเจอกับเบนฟิก้าทีมที่อ่อนที่สุดในรอบนี้เลย คือ ใกล้ๆกับบียาร์เรอัลแต่เบนฟิก้าเนี่ยดูจะเบากว่าบียาร์เรอัลถูกต้องไหมครับดังนั้นนี่คือความโชคดีของหงแดงในการจับฉลากในรอบนี้ตอนนี้นะครับสิ่งที่แตกต่างของลิเวอร์พูลไปจากเดิมคือในแง่ของ squad depth ขุมกำลังเชิงลึกมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถคิดงานได้สบายมากขึ้นเจอร์เก้นคล็อปรู้ว่า ถ้าก่อนหรือว่าหลังที่เจอกับเบนฟิก้าเขาจะจัดแบบไหนเลือกเอาเลยตามสถานการณ์ ตอนนี้สามารถที่จะทดแทนได้หลากหลายตำแหน่งยกเว้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เจ็บไปดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งงานที่เจอร์เก้นคล็อปจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอาจจะไปเอาทางเจมส์มิลเนอร์มายืนก็ได้ใช้ประสบการณ์หรือจะเป็นโจโกเมสเปิดโอกาสให้กับเขานะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่เจอร์เก้นคล็อปเลือกนอกนั้นคือสบายสบายแบ็กซ้ายมีตัวแทนเซนเตอร์ก็เช่นกันแดนกลางก็อยู่กันแน่นเลยส่วนข้างหน้านะครับใช้ใครก็ได้ยิงกันได้หมดเลยดิโก้โชตาเซโดมาเน่ลุยดิอาสโมซาร่าและบ๊อบบี้ฟิโนที่ เพิ่งจะยิงทางด้านของอาร์เซนอลมาตอนนี้ลิเวอร์พูลครับโฟกัสได้ทุกรายการได้มาแล้วกับคาราบาวครับลุ้นกับทางซิตี้ในพรีเมียร์ลีก ครั้งนี้เจอกับเบนฟิก้าแล้วก็ถ้าหากว่าตอนนี้ผมอัดคลิปจบเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลสามารถชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ ลุ้น4แชมป์เลยเพียงแต่คุณต้องโฟกัสในแต่ละเกมให้ดีๆนะครับส่วนเบนฟิก้าผมว่าไม่ใช่ปัญหาและเบนฟิก้าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่สม่ำเสมอนะแต่โอเคคุณผ่านมาได้คือคุณมีดีแหละ แต่เรื่องของคุณภาพต่างๆผมมองว่าเบนฟิก้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อของลิเวอร์พูลนะครับเบนฟิก้าอาจจะดูมีหือมีอือบ้างนะครับในเวลาที่พวกเขาเล่นในบ้าน แต่ถ้าหากว่าโดนลิเวอร์พูลยิง 1 2 3 4เนี่ยบอกเลยว่าจบทันทีเหมือนกับตอนที่สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วัดกันหมัดต่อหมัดทีต่อทีเนี่ยห่างชั้นกันเลย ดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลไม่อยากเหนื่อยเกมแรกต้องยิงให้ได้อย่างน้อย2หรือว่า 3-0 แต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลชนะแล้วก็เข้ารอบไป 90-95% เลยทีเดียวนะครับคือเว้น ความผิดเพี้ยนความพลิกผันเนี่ยได้น้อยมาก 5-10% เท่านั้นเองนะครับ ไปกันที่คู่ที่3ครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับบียาร์เรอัลบียาร์เรอัลถูกมองว่าเป็นแค่เต็ง7นะครับส่วนบาเยิร์นคือเต็งที่3บาเยิร์นในปีนี้นะครับมีความโหดเหี้ยมในแง่ของการทำประตูนำโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และยังมีฝ่ายสนับสนุนที่ดีอย่างโทมัสมูลเลอร์แซดนาบี้คิงลิสโกมัน แดนกลางกันแน่นเลยนะครับโจชัวคิมมิชเซนเตอร์จะถือว่าโอเคเพียงแต่ว่ามันก็มีบางเกมนะครับที่บาเยิร์นทำเสียประตูได้ดื้อบทที่จะเสียประตูก็มาทั้งนั้นนะครับดังนั้นการเจอกับบียาร์เรอัลคุณก็ต้องระวังเช่นกันแต่ก็โชคดีนิดนึงครับคือบียาร์เรอัลเนี่ยเป็นทีมที่หน้าไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่พวกเขามีดีในเรื่องของกุนซือที่เก่งอย่างอูไนอิเมรี่เป็นกุนซือที่เพียบด้วยแท็กติกเปลี่ยนได้ทั้งหมดทุกสถานการณ์จะเล่น 4-4-2 4-3-3 แก้มาเป็น 3-5-2 ได้ตลอดเวลานี่คือความเก่งของอูไนอิเมรี่แล้วเปลี่ยนแก้ smooth ทุกครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในเรื่องของคุณภาพบาเยิร์นดูเหนือกว่าบียาร์เรอัลเยอะครับถ้าพวกเขาไม่ประมาทเกมรับแพ็กกันแน่นๆเสียประตูกันยากๆบาเยิร์นตีตั๋วได้แน่นอนนะครับผมมองว่าบาเยิร์นเนี่ยก็โชคดีเหมือนกันที่ได้จับเจอกับบียาร์เรอัลที่เอาตรงๆเกมรับก็ไม่ได้แน่นหน้าก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่มีดีเรื่องของแท็กติกมีดีเรื่องของกึ่นโค้ชเท่านั้นขอแค่ว่าไม่ประมาทขอแค่ว่าไม่เลินเล่อบาเยิร์น 90-95% เหมือนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับ ดังนั้นเข้าไปแล้วนะ ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และบาเยิร์น มาดูทีมที่ 4 ครับว่าผมจะเลือกใคร เรอัลมาดริด หรือเชลซี เชลซีถูกมองว่าเป็นเต็ง 4 มาดริดถูกมองว่าเป็นเต็ง 5 ครับนี่ความคู่คี่ของคู่นี้ ถ้าหากว่ามองไม่เป็นกลาง ผมก็ต้องเลือกทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะเพราะว่าเรอัลมาดริดถือว่าเป็นทีมเชียร์ของผมในลีกฝั่งสเปนแต่ถ้ามองให้เป็นกลาง ผมมองว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เลือกยากมากออกในทั้งสองหน้าครับ 50-50 45% 55% 50-50% มันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าคู่นี้ คู่คี่เหลือเกินทั้งในแง่ของกุนซือตัวนักเตะแท็กติกต่างๆความสามารถเฉพาะตัววัดกันปอนต่อปอนสนุกแน่ทั้งสองทีมมีอะไรคล้ายๆกัน ต่างฝ่ายต่างเจอปัญหาทั้งก่อนหน้าและระหว่างกลางซีซั่น ก่อนหน้าของทางเรอัลมาดริดเฟร์นันโด เปเรสแทบจะไม่ค่อยซื้อใคร เขาต้องการความเปลี่ยนแปลงที่เป็น positive ครับ จากซีดินซีดานหายไปปุ๊บเขาก็ต้องเลือกทางคาร์โล อันเชล็อตติเพราะรู้ว่าคาร์โล คุมนักเตะชุดนี้อยู่แน่นอนสุดท้ายเขาคุมอยู่ครับแล้วตอนนี้ก็คือนำเป็นจ่าฝูงของลาลิก้า เล่นแต่ละเกมถือว่าโอเคอาจจะมีพลาดอาจจะมีสะดุดบ้างแต่สุดท้ายภาพรวมถือว่าดูดีก็ต้องยกนิ้วให้กับทางคาร์โล อันเชล็อตติแล้วก็รอบที่แล้วฝ่าด่านทางด้านของเปเช่มาได้ทางด้านของคาริมเบนเซม่าทำให้ทีมเข้ารอบเข้ามาซึ่งเบนเซม่าบอกเลยว่าฮอตสุดๆครับยิงไป22ลูกแอสซิสต์อีก11เป็นนักเตะที่โอ้โหยิ่งแก่ยิ่งเก่งแดนกลางแน่นครับลูก้าโมดริชคาซิมิโร่โทนี่โคสยังยืนระยะได้แต่ถ้าเจอกับบอลที่ press หนักๆเนี่ยอาจจะมีเครื่องหมายคำถามเซนเตอร์เดวิดอาราบาถือว่าโอเคเลย แล้วนายประตูติโบกุกตัวนะครับส่วนในฝั่งของเชลซีแน่นอนครับมีดีในเรื่องของโทมัสซูเคิล เขานำพาทีมมาถึงขั้นนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นเจอปัญหาเรื่องของเจ้าของสโมสรแต่สมาธิไม่แกว่งเลยโฟกัสอยู่ในเกมได้อย่างดีที่สุดแล้วก็ตีตั๋วเข้ามาในรอบนี้เจอปัญหามากมายตัวผู้เล่นบาดเจ็บตัวผู้เล่นติดแบนคนนั้นฟอร์มตกคนนั้นผลงานไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วก็ยังคง run ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องอาจจะไม่ได้ยิงแบบเป้งปร้าง 3-4 ลูกแต่ก็ถือว่าเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้สำเร็จนะครับ เกมคู่นี้วัดกันตรงที่ความละเอียดเรื่องของเกมรับถ้ามองในเรื่องของเกมรับผมจะมองว่าเชลซีดูดีกว่านะถ้าหากว่าวันนั้นมีรูดิเกอร์มี ติโก้ซินวา เชลซียังดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ถ้ามองในแง่ของความละเอียดจะดูสูสีกัน ความละเอียดในการเล่นใกล้เคียงกัน ถ้าในแง่ของการจบสกอร์ตรงเนี้ยทางฝั่งของมาดริดอาจจะดูดีกว่านะครับ เพราะว่าเขามีเบนเซม่าที่คมชัดหนักหน่วง มากกว่าทางด้านของเชลซีที่ลูกากูแวร์เนอร์ยังไม่ชัดเจน แต่ถ้ามองถึงคุณภาพองค์รวมแล้ว ผมยังชอบเชลซีมากกว่าเรอัลมาดริดอยู่นิดๆครับ คือเชลซียังมีทีเด็ด ในเรื่องของจังหวะลูก set piece set play ถ้าเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยบอกเลยว่าไคฮาแวร์ตซ์อาจจะเป็นตัวดัชนีชี้วัด ตัวชี้ชะตาให้กับทางเชลซีได้ รวมไปถึงตัวผู้เล่นของเชลซีนั้นยังมีความยืดหยุ่นในแท็กติก ยังมีความลงตัวถ้าหากว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ในตลอดทั้งเกม ส่วนเรอัลมาดริดนั้นไม่มีความห่างมีความต่างกันอยู่ในเรื่องของตัวจริงและสำรอง ผมยังเชื่อว่าถ้าวัดกันในหลาย ๆ ด้าน ยังมองว่าเชลซีน่าจะเบียดเรอัลมาดริดได้ แต่ยกเว้นในกรณีที่ว่าถ้าคุณจะเอาชนะเรอัลมาดริดเนี่ยคุณต้องยิงให้ขาด คุณอย่าเป็นเหมือนเปเชที่ยิงได้แค่ลูกเดียว แล้วก็ไม่ยิงอะไรอีกเลย ถ้าคุณจะชนะเรอัลมาดริดคุณต้องยิงแบบ 1-0 มาไม่พอ 2-0 3-0 ถ้าเชลซีทำได้แบบนั้น เชลซีเข้านะครับ แต่ถ้าเชลซีทำไม่ได้แบบนั้น อาจจะเป็นเรอัลมาดริดเข้าก็ได้ แต่ผมยังมองว่าเชลซีจะเป็น ทีมหนึ่งที่ได้เข้าไป ดังนั้น ตัวแทนของอังกฤษจะมีอยู่ 3 ลิเวอร์พูลแมนซิเชลซีอีก 1 จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับนั่นคือที่ผมมองส่วนคุณล่ะมองว่าแบบไหน ลองส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับนั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบกันก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support EKA Channel อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าที่นี่ EKA Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสร และขอบคุณทาง SUZUKI ครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
SUZUKI XL7 รถยนต์ MULTIDYNAMICCROSSOVER ตอบโจทย์ทุกการใช้ โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับสีใหม่สไตล์ TWOTONE พร้อมไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม ท้าทายได้ทุกเส้นทาง สัมผัสและทดลองขับ SUZUKI XL7 สีใหม่สไตล์ TWOTONE ที่โชว์รูมรถยนต์ SUZUKI ทั่วประเทศ
ที่ไม่เคยมาก่อนได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร ใจมันเต้นแรง ฉันขอไม่มองใครๆ ขอพุ่งตรงไปที่เธอเท่านั้น เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหาเหมือนฝันทั้งที่ลืมตา แค่มีเธอฉันก็ไม่กลัว